มัดไปเฉยๆเลย
ใช่ครับอย่างเงี้ยครับ
แล้วหนึ่งเส้นสองเส้นเกี่ยวไหมน้องไม่เกี่ยว
มันให้มันอยู่เป็นวงกลมครับ
มัดให้มันเป็นวงกลมนะอย่าคิดมาก
อืมกระเป๋ากระเป๋าสีนี้สวยกว่า
ตะเกียบน่ารักจังเลย
อันนี้ลายอะไรครับ
แต่คนมาของฉันได้แล้วเหรอ
อ่าพี่อิงผมจะรอดู
เออเหมือนไอ้นี่เลยว่ะอ่ะอ่ะอ่ะครับ โอเค
อย่างเงี้ยเหรอหยอดมากหยอดน้อยมันเกี่ยวไหมน้อง
แล้วหยอดอันนี้แล้วไปหยอดอีกสีหนึ่งได้
ได้
อืม
So the color change to this.
อืม
ใบเดียวในโลก
น้องเร็ว
เอาเตารีดเลยเอาความร้อนช่วยในการที่ให้สีอยู่บนผ้านานขึ้นอีกนิดนึงค่ะ